วินัย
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 ทำไม
นิทานคุณธรรม ตอนวินัยของวินัย จัดทำโดย ม.5/4 เรื่องโดยจิ้น ภาพโดยอ้อม
สวัสดีครับ ผมชื่อวินัย วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของผม ผมรู้สึกเสียใจมากเลยครับ เพื่อนๆในห้องของผมไม่มีใครรักผมเลยครับ ทั้งๆที่ผมเป็นคนมีระเบียบวินัย แต่เพื่อนๆของผมไม่มีใครพูดกับผมเลยครับ เพื่อนๆกลับว่าผมด่าผม ผมรู้สึกเสียใจ ผมเหงามากเลยครับ แต่ผมหวังว่าสักวันหนึ่งเพื่อนๆจะหันกลับมาสนใจผมครับ
วันหนึ่ง เพื่อนนั่งคุยกันว่าจะใส่ชุดพละกัน วินัยจึงพูดขึ้นมาว่า
เพื่อนๆ แต่พรุ่งนี้เราไม่มีเรียนพละกันนะ
เพื่อนคนหนึ่งจึงพูดว่า
นี่วินัย นายนี่เวอร์จริงๆ เราใส่ชุดนักเรียนมา2 วันแล้วนะจะไม่เบื่อบ้างเหรอฮะ
วินัยจึงเงียบไป เพื่อนๆจึงพากันหมั่นไส้
ไอ้วินัยนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆ คิดว่ามันอยู่บนโลกคนเดียวหรือไงวะ
เออใช่
นั่นสิใช่ใช่
แล้วพอวันต่อมาเพื่อนๆพากันใส่ชุดพละ แต่วินัยใส่ชุดนักเรียนอยู่คนเดียว อาจารย์จึงถามว่า
ทำไมวินัยถึงใส่ชุดนักเรียนอยู่คนเดียวล่ะ
วินัยกดดันมาจากสายตาเพื่อนๆคนอื่น เขาจึงตอบอาจารย์ไปทั้งๆที่ไม่ใช่ความจริงว่า
วันนี้มีเรียนพละครับ ผมใส่ชุดผิดมาเอง
เขาจึงโดนทำโทษ เพื่อนในห้องจึงพากันงงงวย
ไอ้วินัยนี่มันทำแบบนั้นทำไมวะ
นั่นดิมันทำไมอ่ะ
ทำไมวะคิดว่าเป็นพระเอกเหรอ
พอเพื่อนๆมาคิดกันอีกทีแล้ว จึงตกลงกันจะไปขอโทษวินัยแล้วบอกวินัยว่า
ต่อจากนี้เราจะมีวินัยให้มากขึ้นนะ เราจะได้เป็นคนดีของชาติต่อไปไง
จบใบบุญ
หมดตรง แถว
ระเบียบวินัยเกิดเมื่อใดทุกสังคม จะมีสุขสมร่มเย็นไม่เว้นว่าง รู้กินอยู่ ก็คิดไม่ผิดรู้ทาง สังคมรอบข้าง ดังวิมานงามตา ระเบียบวินัยเกิดจากใจของ ทุกคน โลกหยุดสับสนด้วยคนต้องรู้ค่า สร้างระเบียบกฎเกณฑ์สังคมขึ้นมา ใช้กันทั่วหน้าต้องรักษาจนสุดแรง คนไทยถือสบายเป็นไทยแท้
น็อตเบาๆหน่อย
ยุ่งอะไรอะแม่
แม่ทำงานอยู่ไม่เห็นเหรอ
เห็นแม่แต่เราจะฟังอ่ะทำไมอ่ะ เดี๋ยวมึง
น็อตแม่บอกให้เงียบไง
แล้วแม่ทำไมอ่ะ
ฉันเป็นแม่นะ
ผมไม่ยุ่งเลยวะ
เอาละ
เฮ้ยเป็นไรบ้างมะนาว มะนาวเป็นไรไหม เป็นไรปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเขาพาไปโรงพยาบาล เป็นไรไหมนาว เฮ้ยเดี๋ยวเขามานะ
ความเจ็บนี้ไม่มีเสียง ถ้าลายไม่ได้ยินอะไรจะกลั้นเอาไว้อะไรจะห้ามเอาไว้
บิวเป็นอะไร โทษโทษเป็นอะไรปะเนี่ยเขามาง้อนะนะบิวนะ เป็นไรอะ
บิวไม่ได้เป็นไรซะหน่อย
ถ้าบิวไม่ได้เป็นไรแล้วบิวเด็ดหญ้ามาทำไม
บิวไม่ใช่ควายนะอยู่ดีก็มาเด็ดหญ้า
เอ้า
ก็แค่อยากเด็ดเล่นเฉยๆอ่ะ
แล้วบิวเป็นไรทำไมบิวต้องทำขึ้นเสียงใส่น็อตด้วยอ่ะ
เปล่าบิวไม่ได้ขึ้นเสียงบิวไม่ได้เป็นไรเลย
จริงเหรอบิว
อืม
เออถ้าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนะ
อืมบิวก็ไม่ได้เป็นไร
เออ เนี่ยแล้วก็ทำหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คุยด้วยอย่างเงี้ยเหรอแล้วจะให้คิดว่ายังไงอ่ะ
น็อตรักบิวปะล่ะ
ก็รักดิเนาะก็รักบิวคนเดียวอ่ะแล้วบิวจะให้น็อตอะไรอีกอ่ะ
รักบิวแล้วทำไมทำกับบิวอย่างเงี้ยแล้วที่ป้อนขนมให้คนอื่นมันหมายความว่ายังไงอะ
ป้อนอะไรบิว เขาไม่เคยป้อนขนมใครเลยนะเว้ยอย่ามามั่วใช่ปะ
คิดว่าบิวไม่เห็นเหรอ เห็นบิวเป็นคนยังไงอะเห็นบิวไร้ตัวตนปะเคยเห็นบิวอยู่ในสายตาปะ
ทำไมต้องทำงี่เง่าอย่างนี้ด้วยวะ ฮะ
แล้วถ้าบิวไปป้อนขนมให้คนอื่นน็อตจะรู้สึกยังไงอะ
ก็นั่นก็เรื่องของบิวดิ
อืม
แล้วบิวอ่ะตอนเนี้ยบิวคิดยังไงกับน้องแน่บิวรักน้องหรือเปล่าอ่ะ
แล้วน็อตรักบิวจริงหรือเปล่าอะไม่งั้นน็อตก็คงไม่ทำกับบิวอย่างนี้หรอก
ถ้าบิวพูดอย่างเงี้ย เออก็แสดงว่าบิวไม่รักเราแล้วใช่ป่ะถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะบิวก็ไปเลยไป
อืม เราก็คงเข้ากันไม่ได้เอาน็อตเราเลิกกันเถอะ
เออก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เหมือนกันไปดิ
เฮ้ยเพื่อนๆทำไมน้องเป็นคนอย่างนี้วะ
ใช่เราไม่ชอบเลยอ่ะ
เราก็ไม่ชอบ
เกลียดเลยอ่ะแบบบ้าเลย
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
มองไปเรื่อยอ่ะ ไม่คิดว่าไหวอ่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวอ่ะ อะไรอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะคือจะรับได้อ่ะ เราไม่ได้อ่ะเราต้องแบนเว้ยแบนแบน แบนไปเถอะอย่าให้อยู่ ไปเถอะ
ผิดอีกแล้ว
หนทาง ยังดูเหมือนเดิม มีแสงไฟ มีผู้คนรอบกาย จากคนร้อยพันที่ยืนใกล้กัน กลับรู้สึกว่าไกล แสนไกล อะไรมันหายไป จากหัวใจ ของเรา โอ้ โอ้
ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน อ่อนแอจนเกินจะเข้าใจครั้ง
น็อตทำไมลูกอย่าทำร้ายตัวเองสิ
ทำไมอะแม่เราไม่อยากอยู่บนโลกนี้อีกแล้วอ่ะผู้หญิงคนนั้นเขาไม่รักเราแล้วแม่
น็อตลงมาคุยกันก่อนนะ
ทำไมเราต้องลงไปคุยกับแม่อะ
น็อต ลงมาคุยกับแม่ก่อนลูกเชื่อแม่สักครั้ง
ได้แม่ครั้งนี้เราจะเชื่อแม่ครั้งนึงนะ
น็อตถึงผู้หญิงคนนั้นจะไม่รักลูกแต่ยังมีผู้หญิงคนนึงที่รักลูกนะเชื่อแม่เถอะลูก
ครับ
และอีกอย่างขอให้แค่ลูกมีเป็นคนดีมีระเบียบวินัยแม่ก็พอใจแล้ว
เป็นคนดีอ่ะแล้วมีระเบียบวินัยอ่ะจะเป็นไปแล้วมันจะได้อะไรอ่ะแม่ก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีอ่ะ
ทำไมจะไม่ได้อะไรถ้าลูกมีระเบียบวินัยลูกเป็นคนดีผู้หญิงคนนั้นก็จะเห็นคุณค่าในตัวลูกแล้วเขาก็จะกลับมารักลูกเองลูกเชื่อแม่สิ
ครับแม่เราจะเชื่อแม่ก็ได้ ก็ขอสัญญาต่อจากนี้ เราจะเป็นคนดีมีระเบียบวินัยเราจะรักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการสืบสานในพระราชดำริ
เรียนเชิญอาจารย์เรียนประจำวันด้วยครับ
สำหรับในเรื่องของวินัยความรับก็คือความรับผิดชอบต่อตัวเองทั้งในเรื่องของกิจวัตรประจำวัน แล้วก็บทบาทหน้าที่ของตัวเองผู้ที่จะประสบความสำเร็จได้ในชีวิตประจำวันนั้นก็คือวินัยตัวนี้ตัวอย่างเช่นการปกครองคนหมู่มากต่อให้คนหมู่มากนั้นมีความรู้ความสามารถแต่ขาดซึ่งวินัยผลลัพธ์มันก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการ เช่นทหารเป็นกองร้อย แม้ขาดวินัยเพียงแค่คนเดียวก็สามารถตัดสินผลแพ้ชนะในการทำสงครามได้
Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. You don't know.
วินัย
วินัย ใครวะ